นี่รองจูรีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใจคอจะไม่รอใครจริงๆเหรอคะ ล่าสุดชวนอาบน้ำพร้อมลุยศึกเลือกตั้งตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่สมกับเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น TikToker ที่มีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลจริงๆค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างจูรีนุ่มแก้ว ไม่แคร์กระแสขอสวนทุกความน่าเบื่อ ด้วย energy เต็มร้อย ผ่านทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่แซ่บซี้ดจนวงการเมืองต้องสะเทือน ด้วยรถแห่หาเสียงสตาร์ทเครื่องแล้วหนึ่ง ซึ่งรถแห่ที่ว่านี่ไม่ใช่รถแห่ติดลำโพงยักษ์อะไรหรอกนะคะ แต่เป็นรถแห่พ่วงข้างตามสไตล์จูรีแหลงเล่า มาพร้อมกับนกคุ้มตัวตึงหลานนกว่า ตัวเล็กๆใส่วิกนั่งข้างๆนั่นแหละค่ะ พร้อมกับทิ้งท้ายแบบชวนลุ้นว่า ถ้ามีความหวังแล้วก็คิดเห็นตรงกัน ก็อาบน้ำเตรียมตัวให้พร้อม นี่ไม่ใช่แค่สัญญาณการเลือกตั้ง แต่มันคือการชวนออกเดทกับพรรคประชาธิปัตย์แบบเร่งด่วนหรือเปล่านะ เพราะว่าสัญญาณการยุบสภาจะมาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆ รองจูรีประกาศแล้วค่ะว่า รถแห่พร้อมมากค่ะ
พี่นิวพี่แฟงคนรุ่นใหม่ทั้งหลายมาช่วยกันนะรองหัวหน้าพรรคจริงๆ คือฉันนักคุมคุณอภิสิทธิ์บอกแล้ว ไม่ใช่จุลี